試合2試合やりましたけど、どう思いまマウンドに続いて、きのう、タジキスタンときょう、ウスベキスタンの連戦をやらせてもらって、きょうも変則で30分3セットといういろいろ選手、戦い方見極めるいいチャンスをもらったので、とても意義なトレーニングマッチだった。 ก็วันนี้เราก็เมื่อวานนะครับก็ได้เล่นกับทัชิกิส,สานแล้วก็อเดเิกิสานนะครับก็วันนี้ก็เป็นสามทีมที่สามเซตนะครับพวกเราก็ได้เปลี่ยนนักเตะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพื่อที่จะคัอนานักเตะให้มันดีที่สุดน,นะครับก็ขอบคุณสําหรับโอกาสตรงนี้นะครับ チームの課題としてますか、いやっぱりゲーム感覚が、まあ、正直100%にはまだ当然、達していないと思いますし、ゲームコンディション、フィジカル、メンタリティ90分間の中で戦うには、 ตอนรี้ก็ฟีลิงเล่นเกมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึง100นะครับทุกคนก็สภาพเรื่องฟิสิกสเรื่องเม n t a l เรื่องหลายๆอย่างนะครับก็คือยังไม่ร้ออซนะครับก็อยากให้ทุกคนให้สภาพดีกว่านี้นะครับอยากให้โค้ชพูดถึงเกมลุกคล้บโค้ชพอใจควาของผู้เล่นเกมลุกมากมแค่ไหนในสองาทิตย์ผ่านมปเอโต้า 昨日と今日の攻撃について、えー、と結構、点を取ったと思うんですけども、もそれについて、あのどういう印象はありますかうそうですそでねやっぱりオマーン戦を踏まえた修正が少しずつできてきたのかなっていう形で、オマーン戦はほぼほぼシュート数がなかったあ<の> <laughs>、まあ、そういう中で選手が積極的に、やはりそういうチャンスの多い。 ก็ตอนเมื่อวานนะครับนัดกับโอมานนะครับก็ผู้เล่นก็ได้ยิงสองประตูนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่ายังไม่ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปตรงโซนเรียกว่าอ่าแอตแทกแอตแทกแอตแทกติงดัสเตนะครับก ครั้งนี้ก็ได้มีติ้งแล้วก็ได้พูดคุยตรงนี้แล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนนักเตะก็พยายามที่จะบุกเข้าไปในโซนตรงนั้นนะครับก็เห็นว่าทุกคนก็พยายามครับอยากให้โค้ชพูดถึงแมตช์ที่จะเจอกับอินโดนีเซียในอีกสามวันข้างหน้าคต่ในิงเศรษฐกิจจต้งต้องมาระมัดแต่สิ่เราต้องทำก็ต้องทำดีที่สที่เราจะทำได้ในที่นี้ก็คือารทีเาจะตองมีการพาทีมให้ดี้นในทุกๆ่วนที่มีอยู่ใ

これから格段にフィジカル的に上がっていくっていうことは考えられないので、着実にコンディショニングを初戦のオのに合わせて、全員が高いレベルで揃うようにやっていきたいなと思います。 ดีกะทันหันมันก็เป็นเปีนไปไม่ได้ครับพ,รพวกเราก็ทํามาเต็มที่นะครับแล้วก็วันแข่งกับอินโดนีเซียก็พวกเราก็จะพยายามเต็มที่นะครับแล้วก็อยากให้พวกเราต่อสู้แบบเลเวลแบบสูงๆหน่อยนะครับขอบคุณครับ